บางทีอะเวลาที่เราเจอใครบางคนน่ะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ถูกชะตากับคนนี้เลยอะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะที่มันมาจากสีเสื้อผ้าของเราเนี่ยแหละ
อาจารย์คะสีเสื้อผ้ามันมีผลกับอารมณ์ของเราไหมคะ
มีสิสีเสื้อผ้านี่มีผลกับอารมณ์เยอะมากเลยนะวันนี้เวลาที่สีเปลี่ยนอะอารมณ์เปลี่ยนอะเวลาที่คนเจอสีบางสีอะแล้วเขาชอบอะเชื่อไหมเราจะดึงดูดคนเหล่านั้นมาแล้วบางทีอะเวลาที่เราเจอใครบางคนน่ะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ถูกชะตากับคนนี้เลยอะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะที่มันมาจากสีเสื้อผ้าของเราเนี่ยแหละโดยเราไม่รู้ตัว
แล้วแบบนี้เวลาที่เราอารมณ์ไม่ดีค่ะเราควรจะใส่สีอะไรคะ
อารมณ์ไม่ดีอย่าใส่สีทึมๆสีพวกสีดำสีเทาสีน้ำตาลสีที่ทึมอ่ะยิ่งใส่ยิ่งเศร้าอารมณ์มันไม่ดีอ่ะมันขุ่นน่ะพอใส่สีทึมๆอ่ะมันก็ยิ่งขุ่นเข้าไปอีกอารมณ์ไม่ดีให้ใส่สีสดใสสีเช่นสีชมพูสีส้มสีแดงสีเขียวสีสดใสอ่ะสีเหลืองเวลาที่เราเห็นสีพวกเนี้ยแค่เห็นก็อารมณ์ดีแล้วนะเอาจริงๆลองมองสีเหลืองสิสีเหลืองมันเป็นสีที่สดใสและสดชื่นที่สุดเลยนะในจำนวนสีทั้งหมดอ่ะพอมองไปสีเหลืองปุ๊บยิ้มอารมณ์ดีมองเห็นสีส้มอารมณ์ดีเลยเพราะฉะนั้นเวลาอารมณ์ไม่ดีอ่ะใส่สีพวกสดใสแบบนี้แหละแต่ถ้าอารมณ์ไม่ดีแบบจนถึงขั้นโกรธเลยอ่ะสีที่มันแรงเกินไปเช่นแดงเพลิงอันนี้ไม่ได้นะเพราะว่ามันยิ่งไปเพิ่มความเป็นเพลิงขึ้นไปอีกสีที่มันเข้มจนเกินไปอันนี้ก็ไม่ได้นะเช่นสีเขียวเข้มสีแดงเข้มสีเลือดหมูอ่ะพอมองไปมันไปบีบหัวใจอ่ะยิ่งทำให้อารมณ์ไม่ดีอ่ะมันเข้มข้นขึ้นมาอีกใส่สีสดใสใส่สีอ่อนๆใส่สีพาสเทลพวกสีลูกกวาดอ่ะเราสังเกตนะไอ้สีลูกกวาดเนี่ยมองไปทีไรใจมันฉ่ำอารมณ์ไม่ดีอ่ะใส่สีพวกนั้นแหละใส่สีใสๆสดใสให้ใจของเราฉ่ำแล้วเราจะรู้เลยว่าแค่เปลี่ยนสีเสื้อสักนิดชีวิตอ่ะก็เปลี่ยนแล้ว
ติดตามเรื่องราวดีๆที่หาไม่ได้จากที่ไหน ต้องพอดแคสต์ ApailuckTan เท่านั้น ฟังต่อได้ที่ SoundCloud Spotify และ Podbean ศีลเสมอแล้วเจอกัน เอ๋ อภัยลักษณ์